มึงจะไปไหน
จะพาน้องไปสมัคร ม. หนึ่ง แล้วผมจะไปสมัคร ม. สี่ ครับ
กูบอกมึงแล้วจบมสามมึงออกมาจากการเหเห็นไปกับตาละ
เร็วๆใหญ่
ครับลุง
ป้อ นี่เฮียนไม่ใช่หยังเฮียนไปกับเปลืองสตังค์ คนตุกอย่างเขามีตังค์ได้ดิบได้ดีแหละ
คือแย่คนไปเฮาถึงได้ตู้เหมือนกูว่านี่ ลุงครับหนังสือตำนี้ผมขอได้กอ
เอาไปเยอะหยังเอาไปกับบ่ได้เฮียน
ไปได้แล้วกูนอนมารับ
ป้อ
มึงซื้อให้กูตัวเอง มึงเอาตังไปเล่นสนุกกันแหละ มีคนบอกกูมา
ผมไปยาการ
มึงห้ามไปเล่นเด็ดขาดปล่อยกูหูก่อน แต่งตัวจะไปไหน
ผมจะไปสอบเทอมสุดท้ายแล้วครับ
มึงลองเรียนหนังสือมาเนี่ยเพิ่งเตี่ยตังได้น้อย มึงซื้อมาเชื่อกูเรียนได้ก็ตานะ
การศึกษาเป็นเครื่องมืออันสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ ทัศนคติ ค่านิยม และคุณธรรมของบุคคล เพื่อให้เป็นพลเมืองดีที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ การพัฒนาประเทศก็ย่อมทำให้สะดวก ราบรื่นได้ผลที่แน่นอน และรวดเร็ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เออได้ข่าวเขาว่า บ่าใหญ่ลูกปู่สมนี่สอบนายสิบติดแต้หา
สูงมาเหมือนกันแท้หรอกมันก็เก่งแท้ๆคือว่านายสิบมันบ่จะสอบได้ง่ายๆสงสัย
มันก็มันแต้เนาะ หาเงินคนเดียว เตอก็ไปเก็บของเก่า บางเตอก็ไปเฝ้าต้นสนุกแหม
ป้อมันจะส่งมันเฮียนได้หือ ก้าใจ๊จ่ายบ่ใจ้น้อยน้อยนะ
อ่าลูกมันจะเรียนได้ก่อก็เป็นจะอั้น
ป้อมันจะส่งมันเฮียนได้หือ ก้าใจ๊จ่ายบ่ใจ้น้อยน้อยนะ
อ่าลูกมันจะเรียนได้ก่อก็เป็นจะอั้น
ถ้าเกิดปีเป็นทหารแต่น่ะ จะส่งให้เรียนสูง
อั้นอ้ายก็ต้องส่งปี้เรียนทหารก่อนเอ๊ะ
พ่อจะไปไหน
ทำธุระ
พ่อจะไปเมืองกอ
บ่ฮู้เหมือนกันพอน้องดีๆเด้อ
ปี้ แล้วป่อจะลาเราก่อ
เล็ก คงจะบ่ได้เรียนแล้ว เหลือเวลาแค่วันเดียว สตางค์ก็บ่พอ
ตั้งใจเยอะให้มันดีนะลูก สัมผัสมันผ่าน ให้สูได้เรียนหนังสือ มันเป็นสิ่งเดียวที่พ่อจะให้สูได้
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เปราะบาง
ขอบคุณครับพ่อ
ไร้ค่าไร้ความหมาย
เป็นของขวัญที่มีค่าที่สุด สำหรับผมกับน้อง
อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย ให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน